ครับ วันหยุดนะฮะก็ เอารถมาตรวจสภาพ นะฮะ อย่างน้อยที่สุดเราหมั่นดูแลมัน โดยช่างถ้าเรามีช่างที่คู่ใจช่างที่สนิทสนม รู้มือกันเนี่ยโอ้ประหยัดเงินได้เยอะฮะแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหารถเราได้ดีกว่าไปเข้าอู่ใหญ่ตอนนี้เข้าอู่ใหญ่มันมึนตึ้มเลยเสียเงินเยอะนะฮะ เนี่ยลองดู อู่นี้พิเศษครับมีทั้งกาแฟนะฮะแล้วก็เจ้าของเขามีเบียร์ ไว้ต้อนรับแขกพิเศษ นะฮะแต่ผมไม่กินเบียร์นะ ก็ เราหากาแฟกินได้นะบรรยากาศดีดี นะฮะ ซ่อมไปได้บรรยากาศไปกินกาแฟไปนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวรอแป๊บเดียวรถก็คงจะเสร็จนะได้ไปลุยต่อ นะเพื่อนนะถ้ามีโอกาสมาซ่อมที่นี่แหละครับนะฮะเขาซ่อมรถยุโรปได้ทุกชนิดครับ มาเชิญนะครับวันข้างหน้ามาที่นี่นะฮะอยู่พัฒนาการ13อู่ช่างสังครับสวัสดีครับ